สวัสดีจ้ามื้อนี้มาขุดไผ่ส่งลูกค้าเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพามาเบิงไผ่ที่เราขุดนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะค่ะพี่น้องเวลาเฮาขุดไผ่ไปส่งลูกค้าช่วงนี้ก็สิมีหนอติดไปมั่งเนาะค่ะ บางเง่าก็จะมีหนอติดไปเนาะค่ะ พามาชมบรรยากาศเช้าวันนี้ที่สวนลมทุ่งค่ะ ออกมาขุดไผ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่เนาะค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าสูงส่ำใดประมาณนี้เนาะค่ะห้าเมตร ประมาณห้าเมตรค่ะ ความสูง อันนี้ก็จะเป็น ป่ามะพร้าวของเฮาเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เฮาเอาหญ้าออกให้แล้วกะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่เลยจะพาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาข้างข้างสวนก็สิเป็นนาของชาวบ้านเนาะค่ะ ก็ยังอีกสองโซนค่ะพี่น้อง โซนสี่กับโซนห้าเนาะค่ะเมื่อวานกะ ได้ไปหน่อยนึงแล้วแหละ นี่เลยค่ะ เดี๋ยววัน วันนี้ไปส่งของ ตอนบ่ายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดบ่เกิดอุบัติเหตุอีหยังที่ว่าฝนตกฟ้าฮ้องเนาะค่ะ ก็ได้ออกมาเฮ็ดต่อ ตอนบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ พาชมบรรยากาศรอบสวนค่ะทุกคน โซนนี้เป็นโซนบักพร้าวหันมาอีกข้างนี้ก็เป็นโซนมะกรูดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนของเฮาตอนนี้กะ ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าฝน พอเฮามาเฮ็ดโซนนี้โซนนี้ก็หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึ้มๆเนาะค่ะเนาะแดดอ่อนๆ สวยงามมากเลย พาชมบรรยากาศที่สวนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อนแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปให้นะคะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ไว้ทูต่างหน้า จูบภาพทุกครายามเมื่อ